พี่น้องครับ เจอของดีแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้อง แม่ว่าอยากกินอันหมกหน่อไม้ครับ หมกแหนงหน่อไม้ว่าซั่น ก็เลยว่าสิพาอันบ่าวน้อยกับบ่าวป๋อครับ อันนี้บ่าวน้อยครับ บ่าวป๋อเป็นไอ้มือกล้องครับ ว่าสิพากันมาหาแหนงหน่อไม้ เมือให้ยายหมกครับผม ถ้าได้ม่วนต่อเต่าหรือหน่อใหญ่มันก็ดีครับ ไปครับพี่น้อง ไปเลาะหามันครับ หาหมานครับผม พี่น้องเอ้ย พ้อแล้วครับ หน่อหนึ่ง ต่อเต่ามันครับพี่น้อง โอ้ย แหนงนี่แฮงงามพี่น้อง งามปานหยังพี่น้องเอ้ย แหนงนี่ นี่แหนงหนึ่งครับ อุ้ย สิได้หมกอยู่ครับพี่น้อง แนวนี้ เด็ดเลย อันนี้เนาะ น้อยๆครับ น้อยๆ ตัวนี้น้อยๆ น้อยๆก็งามอยู่ครับผม อ๋อ งามอยู่ครับผม บ่าวป๋อเปลี่ยนกันถ่ายว่าแต่พ่อว่าซั่น พี่น้องครับ อันหน่อหนึ่งครับ มันทางในอัน อุ้ย งามขนาดเลยครับ บ่าวป๋อซูมให้พี่น้องมันเด้อ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย ฟังเสียงพี่น้อง เด็ดเลยครับ อุ้ย งามขนาด พี่น้องครับ เจอของดีแล้วครับผม เห็นบ่ บ่าวป๋อซูมให้พี่น้องเบิ่งลูกเลย พี่น้องครับ เป็นบทเรียนแล้วครับ เลยเตรียมมาพร้อมเลยครับ สุดก่อนนี่ได้เอิ้นได้โทรหาบ่าวป๋อเอามาส่งครับ เที่ยวนี้เอามาพร้อมเลยครับ มาหาหน่อไม้ถือมาเลยครับ ธูปกับไม้ขีดครับ มีอยู่ครับพี่น้อง มีหัวน้ำอยู่ หัวน้ำไปเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ ได้หัวน้ำมาสิแล้วครับ มันเอายากพี่น้อง เอายาก มันตัดยากครับ ได้ซ้ำนี่ละ ได้ซ้ำนี่ครับ พี่น้องครับ เสร็จบ่าวป๋อกับบ่าวน้อยเลยครับบัดนี้ แซ่บบ่ลูก กินบ่กันนะ หวานบ่
หวานอยู่ครับ
หวานอยู่ครับ ว่าซั่น ได้น้อยเดียวพี่น้อง แต่ว่าน้ำหวานโอเคเลยครับ ฮังน้อยๆ แต่ว่าน้ำหวานดีครับ เอายากครับพี่น้อง บ่มีแนวตัดครับ ไอ้พร้าผมก็เข้าไปตัดบ่ได้ครับ บ่มีจังหวะครับผม พี่น้องครับ สรุปผลงานครับ อันนี้น้ำมิ้มครับ บ่าวป๋อกินเกือบเบิดละ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับบ่าวป๋อ ได้อยู่ครับพี่น้อง พอได้หมกอยู่ครับ หน่อจังซี่ก็มีอยู่ จังซี่นี่ เต้าๆ มันนะครับ งามอยู่ งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเขาเมือให้ยายหมกสู่กินครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เขาเมือครับ บาดนี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ ครับ อยู่ดีมีแฮง บ่เจ็บบ่ไข้ครับผม ฝากช่องพ่อใหญ่ดาวกับบ่าวป๋อด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับผม